โวมายา บางกอกกระซิบโวมายา บางกอกกระซิบกระซิบ
ไอ้ยานึกว่ามาผิดงานอ่ะแต่ที่เห็นมนุษย์ป้าล่ะเฮ้ยสาวๆจากสมาคมซอนต้าชุดฝาแฝดเนี่ยเขามาชุมนุมกันที่บริษัทห้องเสงวันนี้พูดเลยว่าไม่ธรรมดาไม่เชื่อก็ลองไปถามเจ้าแม่โรงงานไนกี้เมืองไทยกับคุณลูกใจดีคู่นี้ดูจ้าเพราะชีไม่ได้มาแค่ฉลองร้องเพลงกันสวยๆและชียังมาช่วยงานกุศลกันด้วยนะเออจริงไหมจริงไหม
อ๋อครับครับครับเราก็ ทำเรื่องพวกอย่างนี้อย่างต่อเนื่องตลอดเวลา แล้วก็สำหรับตัวบริษัทเนี่ยนะครับ ทุก location ที่เราไปตั้งอยู่เนี่ยเราจะดูแล1โรงเรียน1วัด แล้วก็1โรงพยาบาล ให้ทางภาคสังคมเนี่ยเห็นว่าเราเนี่ยมีส่วนร่วมในการพัฒนาสังคมร่วม
โอ้โหเราทำบุญคุณก็รู้เลยเพราะว่าเรารายได้ของเรานะเราจะ 10% ออกมาให้สังคมเลย 10-20% นะฮะเพราะว่าตอนนี้อายุเราก็มากแล้วเราก็ไม่รู้จะเก็บไว้ทำอะไร
แหมผมก็นึกว่าเอาไปลงกับเพชรหมดอ่ะเพราะว่าเจอชีทีไรอ่ะแสบตาทุกที เห็นไฮโซพี่ป้านาอาเขาแต่งตัวสวยโหมเพชรกันมาแบบนี้เลยเป็นที่ถูกเมาส์ว่าเอาแต่สังสรรค์กันไปวันๆละอ้าวอันนี้เลยต้องให้ท่านนายกสมาคมซอนต้ากรุงเทพ9เขาแก้ข่าวเลยละกัน
คือการที่บางคนพูดอย่างนั้นนะคะหญิงคิดว่าเขาอาจจะมองแค่มุมเดียวเพราะว่าพวกเราเป็นนักธุรกิจที่มารวมตัวกันหลากหลายอาชีพเราก็มีเป้าหมายเดียวกันแต่ว่าคนที่พูดออกไปเนี่ยเขาอาจจะไปพูดในแง่มุมที่เป็นจังหวะที่เราเนี่ยทำงานเสร็จแล้วแล้วเราก็มาสังสรรค์ร่วมกันคือถ้าไปลองดูซอนต้าเก้าทำงานแล้วจะรู้ค่ะ
เชื่อหรือยังแล้วบอกแล้วว่าอย่ามองแค่เบื้องหน้าละเพราะคุณพี่ป้าเหล่านี้ชีแอบทำการกุศลกันทุกคนเลยนะจ๊ะไม่เชื่อลองเมาส์กับเขาดู
ดีนะคะ เพราะว่ามีการทำการกุศลสันตาเก้าก็รู้สึกจะเดือนหน้าจะไปทำบุญช่วยสตรีนะคะ มีทั้งสนุกมีทั้งการกุศลมีทั้งเป็นกันเองนะคะ ไปก็ไปไหนก็ไปเป็นทีมสามัคคีกันดีมากค่ะ
ล่าสุดก็ไปเชียงราย แล้วก็เอาถุงเท้าเอาเสื้อผ้าไปแจกแล้วก็ดีใจว่าคงจะได้ใช้กันแล้วจริงๆเพราะเด็กที่นั่นก็ไปให้บนดอยเนี่ยเด็กก็แบบไม่มีรองเท้าไม่มีถุงเท้าไม่มีรองเท้าใส่กันก็
อ๋อล่าสุดเนี่ยแจกทุนการศึกษาให้เด็กนักเรียนนะคะยากจนแล้วก็เรียนดีค่ะเราก็จะแจกทุกปี
ก็จะไปตลอดเลยที่ ต่างจังหวัดนะ พี่เพิ่งกลับมาจากอำเภอกัลยาณิวัฒนา ไปช่วย 14 โรงเรียนนะคะ
ฝ่ายท่านด็อกเตอร์นายเนี้ยฮีก็ทำบุญกับคู่ love ด้วยการเป็นโค้ชชีวิตคู่ให้กับทุกเพศทุกวัยครับ
โอ้ยตามหลัก ICF สากลนะครับ การเป็นโค้ชเนี่ยถือว่าเป็นการเราให้ชีวิตใหม่กับคน เพราะฉะนั้นถือเป็นการทำบุญ ก็ต้องบอกว่าสาธุโมทนากับลูกค้าผมทุกคนเลยนะครับ ที่มีชีวิตคู่ประสบความสำเร็จ
ไม่ใช่แค่กับคนนะครับ ดูอย่างเจ้านางแห่งคุ้มหม่อมฉายลายและท่านก็ยังทำบุญกับสัตว์อีกด้วย
ในส่วนตัวของหม่อมเอง ตอนนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องสุนัข ช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องทางด้านสุนัข แล้วก็เลยรับเลี้ยงมา2ตัว แต่ที่บ้านมีแล้ว17ตัว เป็น19
เห็นมาแล้วครับว่าไฮโซเนี่ยเขาก็ทำบุญทำกุศลกันนะ ไม่ใช่แค่เอาแต่แต่งตัวสวยออกงานไปวันๆ ส่วนคนที่ต้องยกให้เป็นดาวเด่นเห็นจะเป็นท่านนายกสมาคมซอนต้าท่านเนี้ย เพราะว่าชีเป็นแม่งานการกุศลมากมา จนได้รับรางวัลการันตีมาแบบนี้ผมก็ขออนุโมทนาด้วยนะครับรัดปลา
โวมายา บางกอกกระซิบ โวมายา บางกอกกระซิบ
เด็กๆสมัยนี้ชื่อเล่นแปลกแปลกแหวกแนวกันทั้งนั้นนะโดยเฉพาะดาราหน้าใหม่ทั้งหลายละวันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงที่มาของชื่อแปลกๆเริ่มที่สองสาว The Face Thailand กับชื่อฝรั่งจ๋าจ้า
ชื่อเล่นหนูจริงๆแล้วชื่อซาบีนามันก็เป็นชุดชั้นในซาบีนา <laughs> อันนี้มันไม่ค่อยมีความหมายพอดีว่าคุณพ่อเขาชอบชื่อนี้ก็เลยให้ชื่อนี้มาค่ะ
ก็ชื่อเพนนีจริงๆแล้ว Penny Lane มาจากเพลงของ The Beatles อะค่ะคุณแม่ชอบเพลงนี้มากแม่ก็เลยตั้งชื่อว่า Penny Lane ค่ะแล้วก็พี่สาวคุณพ่อก็เมื่อก่อนก็ชื่อ Penny Lane ด้วยเหมือนกันนะคะ
ชื่อฝรั่งเก๋ๆสมกับหน้าอินเตอร์สไตล์นางแบบมากๆแต่ถ้าชื่อแปลกรุ่นบุกเบิกแล้วก็ต้องยกให้อดีตนักร้องดังนางนี้
แต่จริงๆแล้วเนี่ยที่มาที่ไปคือคุณแม่เนี่ยค่ะสมัยก่อนตอนคุณแม่ท้องเนี่ยมันยังไม่ใช่ยุคที่อัลตราซาวด์แบบฮิตกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณแม่ก็ไม่รู้เพศลูกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยลูกจะออกมาเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง แต่คนโบราณเขาจะมีคำพูดว่าถ้าเกิดคนที่ท้องอยู่เนี่ยดูสวยเปล่งปลั่งสดใสแต่งอะไรก็สวยลูกมักจะเป็นลูกสาว แต่ถ้าแม่โทรมจังเลยแต่งยังไงก็ไม่สวยในลูกน่าจะเป็นลูกชาย ตอนนั้นแม่บอกว่าฉันโทรมระดับ10เขาก็เลยคิดว่าเอ้ยเนี่ยหลอกฉันมาตั้ง9เดือนโมเมได้ไหมเนี่ยว่าเป็นผู้ชายจริงๆแล้วออกมาเป็นผู้หญิง ก็เลยเป็นที่มาที่ไป คือเป็นยุคแรกของมนุษย์ชื่อแปลก <laughs> เดี๋ยวนี้ทุกคนชื่อแปลกหมดแล้ว
แปลกจริงไรจริงอะต้องขอขอบพระคุณคุณแม่นะฮะ ที่มองการไกลถ้าไม่มีโมเมพาเพลินทุกวันนี้ ปิดท้ายด้วยดีเจไฮเปอร์นางเนี้ยชื่อเก่าก็เบาๆสวยๆอยู่แล้วล่ะแต่ไม่ครับเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาละล่าสุดก็ชื่อใหม่ใช้ลายกว่าเดิมจ้า
ชื่อเดิมเลยนะคะ ตั้งแต่เกิดมาในชื่อเอื้องค่ะ เพราะว่าคุณป้าเนี่ยอยากให้แบบว่าเป็นสาวเหนือนะพอต่อมาฝรั่งเรียกเอื้องเอื้องแค่ขัดเคือง ก็เลยต้องเปลี่ยนชื่อเป็นแซลลี่คือตัดนีออกไปเป็นซาลินี เวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดเลยค่ะ โอ้โห นี่ท่านพระคุณเจ้าจากพม่านะคะ แนะนำมาว่าต้องชื่อไดมอนด์โอ้ว้าว โอ้แม่เจ้า มาดามไดมอนด์ติ๊ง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 
ต่อไปเนี้ยใครอย่าเรียกว่าพี่เอื้องนะชีไม่หันนะต้องเรียกมาดามไดมอนด์เท่านั้นล่ะ I fine thank you you know.
โวมายา บางกอกกระซิบ โวมายา บางกอกกระซิบกระซิบ